ครับอยู่กับ Channel Gameconlover กันอีกตอนหนึ่งครับกับ Microsoft Access ครับ วันนี้ครับสืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับ เราพูดถึงระบบการเบิกและการคืนเครื่องมือ นะครับ ด้วยขั้นตอนต่างๆนะครับ จากที่เราสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวไป ดู เรื่องเมื่อคราวที่แล้วกันนิดหนึ่งนะครับ เราได้สร้าง table ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เป็น table IO Tool ก็คือเป็น table ที่เก็บระบบการเบิกการคืนเครื่องมือเรียบร้อยนะครับ มีตารางเครื่องมือเรียบร้อยนะครับ และมีตารางผู้เบิก คืนเครื่องมือพร้อมใช้นะครับ เราก็เลยสร้างแบบฟอร์มขึ้นมานะครับ โดยมีโจทย์ว่า ให้เราเลือกผู้ใช้ นะครับ และแสดงข้อมูลผู้ใช้ 2 นะครับ เมื่อเราเลือกเครื่องมือ เราก็จะแสดงรูปเครื่องมือที่ผู้เบิกต้องการ นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับ เราค้างกันไว้อยู่นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำระบบการเบิกและการคืนให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้เราได้ปรับแต่งหน้าตาของแบบฟอร์มเรานิดหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบอยู่ที่ความชอบเลยนะครับ ของผู้ใช้และผู้ปฏิบัตินะครับ ต้องการปรับแต่งอย่างไรบ้าง แต่ในเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่เรามีและขาดไม่ได้ก็คือ1นะครับผู้เบิก 2 เครื่องมือที่เบิก 3 วันที่เบิก และ 4 ครับ วันที่คืน นะครับ แต่ในตัวตารางของเรา มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคือ check box นะครับสำหรับการปิดระบบการคืนนะครับ เมื่อคืนเรียบร้อยระบบหรือว่ารายการนี้ก็จะถูกเก็บเข้าไปในกล่องของรายการที่เรียบร้อยแล้วคืนเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ตอนนี้ครับในขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อมีผู้เบิก เข้ามาแล้ว นะครับ เลือกเครื่องมือเรียบร้อยแล้ว นะครับ ในขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาทำแบบฟอร์มให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับ เราจะมาทำปุ่ม นะครับ เพื่อสแตมป์วันที่เราเบิก หรือสแตมป์วันที่ที่เราคืนนะครับ เมื่อเลือกผู้ใช้เรียบร้อย เมื่อเลือกเครื่องมือเรียบร้อย เราก็จะกดปุ่มคำว่าเบิก สร้าง command button ขึ้นมา 1 ตัวก่อน นะครับ กด cancel ไปครับ เราไม่เอา เราใช้ปุ่มนี้ว่าเบิกนะครับ และอีกปุ่มหนึ่งเราใช้คำว่า คืน เบิกให้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ คืนให้เป็นสีแดง มีเบิกและมีคืนครับ เมื่อเบิกก็จะสแตมป์วันที่ลงไปในส่วนของการเบิกนะครับ เมื่อคืนก็จะสแตมป์วันที่ไปในส่วนของการคืนครับ เดี๋ยวเราจะใส่คำสั่งลงไปในปุ่มเบิกนะครับ เราก็จะมีในส่วนของ field date io out date io in นะครับ 2 ตัวครับ เบิกนะครับ ไปที่ event ครับ on click ครับ macro builder ครับ ใช้ action ว่า set property ครับ date io out อันนี้เป็นเบิกนะครับ property เราใช้ value ครับ value คืออะไรก็ date ปัจจุบันนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชัน date ครับ แล้ว save ครับ คืนก็เหมือนกันนะครับ เราใช้ event on click นะครับ macro builder set property control name ครับ control name ตัวนี้เราใช้เป็น date io in ก็คือคืน property ใช้ value value ของเราก็คือ date เหมือนกันนะครับ แต่เป็น date ของวันที่คืน เป็น date ของวันที่คืนนะครับ save แล้วก็ปิดครับ เราไปทดสอบดูก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเซฟไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราเลือกผู้ยืมนางเงาะก่อนนะครับ เลือกปัจจัยเลื่อนนะครับ สมมุติว่าเขาเบิกรายการนี้เราก็จะกดที่ปุ่มเบิกนะครับ วันที่ก็จะสแตมป์เข้ามานะครับ หรือว่าคืนก็จะสแตมป์วันที่คืนนะครับ 2 ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราลองลบไปก่อน ยังไม่คืนนะครับ ยังไม่เบิก <coughs> นะครับ เราเลือกที่เบิกก็จะสแตมป์วันที่เราเบิกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นรายการ เมื่อเสร็จสิ้นรายการเราก็จะปิดครับ ตอนนี้แบบฟอร์มสำหรับการเบิกและการคืนพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตั้งโจทย์เพิ่มนะครับ เราจะลองสร้างเมนูนะครับ เพื่อที่จะมายังเมนูหรือแบบฟอร์มการเบิกเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวเราปิดเมนูนี้แบบฟอร์มนี้ไปก่อนนะครับ เรามีเมนูอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเคยสร้างไว้ครับ ที่เมนูหนึ่งนะครับ เราไปที่ Design View นะครับ ตั้งชื่อเมนูก่อนนะครับ เบิกคืนเครื่องมือนะครับ เราจะตั้งค่าปุ่มนี้ครับ Event ครับ on click นะครับ Macro Builder นะครับ เลือกที่ Open Form นะครับ ใน Open Form นะครับคำสั่งหลักๆ ก็จะมีที่ Form Name นะครับ ก็ให้เราเลือกชื่อแบบฟอร์มครับ เราเลือกที่ Form IO Tool นะครับ เสร็จแล้วในตัวอื่นนะครับ เราก็ยังไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ให้เราเปิดฟอร์มตัวนี้มาก่อนนะครับ เพื่อทดสอบก่อนนะครับ เปิดมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ กด save นะครับ ปิดไปนะครับ เลือกที่ View ครับ เบิกคืนเครื่องมือครับ เมื่อเราเข้ามาที่แบบฟอร์มนะครับ ตัวแบบฟอร์มจะอยู่ที่รายการแรกนะครับ เราต้องการให้เข้ามาที่รายการนี้แล้วไปที่แบบฟอร์มที่พร้อมจะบันทึกข้อมูลนะครับ เราปิดก่อนนะครับ ตั้งค่าใหม่ครับ เบิกคืนเครื่องมือเหมือนเดิม Event on Click ครับ เราจะใส่ Action อีกตัวหนึ่งครับ Action ตัวนี้มีชื่อว่า Go to Record นะครับ Go to Record คืออะไรนะครับ แบบฟอร์มครับ Object Name ก็คือชื่อแบบฟอร์มของเรา ไป Record ไหนครับ นี่ครับ เราจะใช้คำว่า Record New นะครับ Go to Record นะครับ เป็น Action ของเรา Object Type ให้เราเลือกเป็นฟอร์มนะครับ จะใช้เป็น Table Form หรือ Query ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟอร์ม เสร็จแล้ว Object Name ก็คือชื่อฟอร์ม หรือชื่อ Table หรือชื่อ Query ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็คือ Form IO Tool นะครับ Record ที่เราต้องการเมื่อเปิดปุ่มนี้ให้เลือกที่ New ไว้ก่อนนะครับ กด Save ครับ แล้วลองมาดูผลลัพธ์ครับ บันทึกอีกครั้งหนึ่ง Form View ครับ ลองกดนะครับ จะเห็นว่าผลลัพธ์ตอนนี้นะครับ มาอยู่ที่ Record ใหม่ พร้อมที่จะบันทึกแล้วนะครับ ทีนี้ในโจทย์ถัดมาครับ เราต้องการรู้ว่านะครับผู้ใช้แต่ละคนนะครับ ผู้ใช้แต่ละคนเบิกเครื่องมืออะไรไปแล้วบ้าง หรือยังไม่ได้คืนเครื่องมืออะไรนะครับ เราจะใช้คุณสมบัติของฟอร์มย่อยเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองมาสร้างกันครับ และสำหรับในขั้นตอนนี้ครับ เราจะลองมาสร้าง Query นะครับ หรือว่าแบบสอบถามในการตรวจสอบข้อมูลของผู้เบิกและผู้คืนนะครับ เครื่องมือในส่วนนี้ครับ เราลองไปดูที่ตาราง Table นะครับ Table IO Tool ของเราก่อนนะครับ จะเห็นว่ามีในส่วนของวันที่ มีในส่วนของชื่อนะครับ ซึ่งเราจะใช้ในส่วนของชื่อนี่แหละนะครับ อ้างอิงข้อมูลของผู้เบิกนะครับ หรือจำนวนครั้งในการเบิกนะครับ เราปิด Table ก่อนนะครับ ไปที่ Create ครับ Query Design ครับ เราเลือกที่ Table IO Tool นะครับ เลือกชื่อผู้ใช้มาก่อน เลือกเครื่องมือ เลือกวันที่ยืม เลือกวันที่คืนนะครับ วันที่คืน วันที่ยืมและวันที่คืนนะครับ 2 ตัวนะครับ ก็ใส่ remark มาด้วยนะครับ ใช้ทั้งหมดเลย สรุปแล้วเราใช้ทั้งหมดเลยนะครับ บันทึกครับ เราใช้คำว่า Q เป็นตัวใหญ่แล้วกันนะครับ ลองมาดูตัวอย่างก่อนนะครับ จากตัวอย่างนะครับเราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ นะครับเดี๋ยวเราลองเอา Query ตัวนี้ไปสร้างฟอร์มก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะดึงฟอร์มไปเป็นฟอร์มย่อย ในฟอร์ม IO Tool ของเรานะครับ เลือก Create ครับ เลือกที่ฟอร์ม Multi นะครับ Item นะครับจะเห็นว่ามีข้อมูลมาแล้วนะครับมีข้อมูลมาแล้ว นะครับตัวฟอร์มของเราก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับบันทึกครับ QIO Tool เหมือนเดิมนะครับ เราปิดครับ เดี๋ยวปิดตารางนี้ก่อนนะครับเราก็จะมาเริ่มที่ตาราง FIO Tool ของเรา นะครับจำขั้นตอนในการ ฝังรายละเอียดของฟอร์มย่อยได้หรือไม่ครับในตอนที่แล้วนะครับเลือกที่ฟอร์มย่อย subform นะครับเราสร้างขึ้นมาก่อน นะครับเรามีฟอร์มที่เราสร้างไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือก QIO Tool นะครับตัวนี้ครับ define ครับให้เราผูกความสัมพันธ์ระหว่างฟอร์มหลักและฟอร์มย่อยครับ อันนี้เราใช้ที่ user นะครับ user เหมือนกันนะครับผูก2อันนี้เป็น ข้อมูลเดียวกัน นะครับกด finish ครับ เดี๋ยวจัดนิดนึง นะครับจะเห็นว่ามีรายละเอียดมาแล้ว นะครับลองมาดูรายละเอียดครับ กดบันทึกก่อนลองมาดูรายละเอียดนะครับจะเห็นว่านางเงาะนะครับมีการเบิกมา2รายการ นะครับนายมะม่วงมี1รายการ นะครับ ทีนี้เราไม่ต้องเพิ่มรายการนี้นะครับ ก็เลือกที่ฟอร์ม นะครับที่ Data ครับ เราไม่ ต้องเพิ่มในตารางย่อยนะครับในแบบฟอร์มย่อยเราบันทึกครับ จะเหลือเฉพาะรายการที่เขาเบิกนะครับอย่างสมมุติว่า เราปิดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างเซฟไว้เข้าไปที่เมนูครับเบิกคืนเครื่องมือ นะครับตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดใดๆนะครับเพราะยังไม่มีการเลือกนะครับในขั้นตอนของเราก็คือให้เราเลือกผู้ใช้ก่อน นะครับเราเลือกสมมติว่านางเงาะ จะเห็นว่านางเงาะก็จะมีการเบิกเข้ามา2รายการ นะครับมีเบิกประแจเลื่อนกับคัตเตอร์ใหญ่ นะครับ ประแจเลื่อนกับคัตเตอร์ใหญ่ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่ม ไขควงวัดไฟเข้าไปอีก1รายการ นะครับแล้วก็เลือกเบิกครับ ทีนี้จะเห็นว่ารายการยังไม่เพิ่มเข้ามาในรายการย่อยเราจะทำปุ่ม refresh หรือปุ่ม save รายการเพื่อให้ทำการบันทึกนะครับ Design View ครับ เราเลือกปุ่มมา เราให้ชื่อปุ่มนี้ว่าอัปเดตข้อมูลแล้วกันนะครับ แล้วไปที่ Event ครับ On Click ครับ Macro Builder นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของการอัปเดตรายการนะครับ ลองมาดูมันจะมี Refresh อยู่ 2 ตัว Refresh กับ Refresh Record นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผลกัน 2 ตัวนี้ให้ผลลัพธ์แตกต่างกันหรือไม่นะครับ กด Save ก่อนนะครับ กด Close ไป Save รายการ มีไขควงวัดไฟมาแล้วนะครับ เราปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเมนูมาใหม่นะครับนายมะม่วงมั่งนะครับนายมะม่วงมี1รายการครีมตัดสายไฟครับ เราเลือกเบิกครับ แล้วอัปเดตรายการ จะเห็นว่าเมื่อเรากด refresh นะครับ อัปเดตรายการก็จะเป็นการปรับปรุงค่า ในฟอร์มนี้ครับยังขาดอีกหนึ่งปุ่มครับ ก็คือปุ่มสำหรับเพิ่มรายการใหม่ในหน้านี้ครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มกันครับ Control Button ครับ เอาปุ่มเพิ่มไว้บนสุดเลยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ ใช้ Record ครับ Add New Record ตัวนี้ครับใช้ง่ายๆนะครับ เป็นรูปดินสอแล้วกันนะครับ หรือว่าเพิ่มก็ได้นะครับ เราใช้คำว่าเพิ่มรายการ Finish ครับ กดบันทึกครับ แล้วลองมาดูผลลัพธ์ครับ ลองกดเพิ่มรายการครับ จะเห็นว่าเพิ่มแล้วนะครับนายมะม่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยืมอะไร มัลติมิเตอร์ครับ แล้วก็กดเบิกครับ อัปเดตรายการนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าปุ่มเบิกกับปุ่มอัปเดตรายการ ถ้ากดเบิกแล้วไม่อัปเดตรายการได้หรือไม่ก็ได้นะครับ แต่เราอยากให้เมื่อกดปุ่มเบิกแล้วอัปเดตรายการเลยนะครับ อัปเดตรายการเลยนะครับ เราก็จะทำตามขั้นตอนนี้ครับ Design View ครับ เบิกครับ ที่ on click ของปุ่มนี้ครับ เมื่อ Set Property เรียบร้อยนะครับ จากที่เราเลือกเมื่อกี้นี้ครับ Refresh ครับ จะเป็น Action 2 ตัวแล้วนะครับสำหรับปุ่มนี้ กดบันทึกและปิดครับ ลองมาดูผลลัพธ์อีกทีนึงครับ นางเงาะเลือกประแจเลื่อนไว้ เราลองเป็นไขควงแฉกครับ กดเบิกครับ จะเห็นว่านางเงาะเปลี่ยนไขควงแฉกมาแล้วนะครับ ครับ ขั้นตอนในการเบิกจะเป็นลักษณะนี้ครับ